หลังจากที่มีข่าวลือออกมาเป็นระยะระยะในโลกโซเชียลว่า อาชิ อชิรวัตรและมิย่าพิชชาทองเจือได้ return กลับมาคบหากันอีกครั้ง ล่าสุดค่ะ ฟลุคเกริกพลคุณพ่อของอาชิได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของลูกชายว่า เขาว่าเลิกกันไปแป๊บหนึ่งนะ ตามข่าว ซึ่งผมไม่รู้ว่าเลิกจริงหรือเปล่า เขาว่ากลับมาดีกันนะ ผมแค่แนะนำตอนที่เขาต้องเลิกกันครั้งแรก แค่บอกว่าถ้าเป็นพ่อพ่อไม่เลิก เรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อย สุดท้ายผมเดาว่าเขาไม่ได้เลิกหรอก แต่เขาบอกว่าเลิก เดาว่าแอบคบกัน ผมเดา เขาไม่ได้ยอมรับ แต่ผมเดาว่าไม่เคยเลิกกัน คิดกันเอาเอง เมื่อถามว่าลูกชายเคยมาขอคำปรึกษาไหม ฟลุคตอบว่าเขาปรึกษาตลอด แต่ว่าไม่ได้ปรึกษาเรื่องความรัก เขาเป็นคนหวาน ดูแลน้องมาก เขาเป็นผู้ชายอบอุ่น แม้กระทั่งกับน้องมิย่าก็จะเป็นแนวพ่อพาไปเที่ยวที่นี่ พ่อให้เงินอาชิเท่าไหร่ ผมก็บอกไปให้เครดิตเท่านี้ เงินสดเท่านี้ เขาก็ถามเป็นของขวัญอาชิใช่ไหม งั้นอาชิซื้อให้น้องหมดเลยได้ไหม เขาก็ซื้อให้มิย่าหมดเลย ไม่ได้เก็บไว้เป็นของตัวเอง ถ้าถามว่าพ่อโอเคกับลูกไหม ฟลุคตอบว่าถ้าลูกรักใครผมก็โอเคอยู่แล้ว ผมว่ามันเป็นหน้าที่พ่อในสมัยนี้ สมัยก่อนผมไม่รู้ แต่สมัยปัจจุบัน ผมว่าลูกเรารักใคร มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะปฏิเสธ เขาเป็นแฟนลูก เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาก็ถูกต้องแล้ว มันเป็นการตัดสินใจของลูก เราต้องให้ความเคารพ ถ้าเขาเลือกแล้วว่าคนนี้จะเป็นคนที่เขาไปฝากหัวใจ หรือฝากชีวิตไว้ในช่วงนี้ และเขามีความสุข เราก็ควรจะมีความสุขไปกับเขาค่ะ